โอ้ย มาโอเค เดี๋ยวก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ อยู่ในรายการ PND Chanel เช่นเคย กด Subscribe กันด้วย วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเปิดX-shot หลายจอนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ย เปิดจอเดียวเองอะทำไมคนอื่นเขาเปิดได้หลายจอนะครับ แต่เปิดอีกจอก็ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวจะขึ้น error อะไรของมันไม่รู้ อ่านไม่ออก วันนี้ผมจะมาสอนครับ เผื่อบางคนรู้แล้วก็ช่างมันครับ ผมมาสอนคนที่ไม่รู้ครับ <laughs> ขั้นแรกครับให้ไปโหลดโปรแกรมมา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะ นี่คือโปรแกรม พอโหลดเนี่ย พอคลิกเข้าปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหม ขึ้นหน้านี้ผมจะให้ เนี่ย ดาวน์โหลดก็คือกดตัวแรกครับ กดไปเลย ตัวแรก เนี่ยมันจะโหลดมาแล้ว มันคือโปรที่ไหน ไม่ใช่โปรครับ มันเป็นโปรแกรมเปิดได้หลายจอ ไม่ผิดกฎครับ ไม่มี อันนี้ไม่ผิดกฎ รอมันโหลดครับ ก็ช้าหน่อยก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวข้ามมาแล้วกัน โอเคครับ มาต่อกันเลย ก่อนจะโหลดเสร็จ เดี๋ยวแป๊บ ขึ้นมาจริงจังวะ โอเคมาต่อ พอโหลดเสร็จแล้วให้คลิกครับ กดรัน เอาเร็วๆเลยนะ แล้วก็กด next เรื่อยๆ โหลดเสร็จละ แค่เนี้ย มันจะไปยากอะไร แค่โหลดโปรแกรมเนาะ เด้งขึ้นมาหน้านี้ เนี่ยครับ ให้เลื่อนมาสุดเลยนะ สุดเนี่ย สุด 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 แล้วก็เข้าโปรแกรม X-shot นี่ กดแค่เนี่ย กด X-shot ขึ้นมา เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเล่นครับ เราเล่นเซิร์ฟอะไรก็เลือกกันไป ส่วนผมเล่น DK ครับ ก็นี่เห็นไหมมันขึ้นมาละ ให้ดับเบิลคลิก ที่ Max X-shot EXE ให้ copy command ครับ copy command ตัวนี้ ปึ๊บ อันล่างนะ ย้ำอันนี้นะ อันแรก แล้วก็ copy เรียกว่า shift แล้วก็ C ครับ ง่ายๆ แล้วก็กดกากบาทออก ให้มาคลิกเนี่ย หน้าเปล่า คลิกขวา กด new แล้วก็โฟลเดอร์ว่างเปล่า แล้วก็ วางไป ให้กด next นี่ได้มาละ แค่เนี้ย ไปยากอะไรวะ เนี่ย แล้วก็กดที่มัน จะเปิดกี่จอก็ได้ก็คลิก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 เข้าไป แค่นี้ครับ ผมเปิด3จอเลยอะ นี่หนึ่งจอจอที่หนึ่งมาละ เดี๋ยวพับไว้เดี๋ยวกระตุก จอที่สองจอที่สามมาครับ <laughs> นี่ครับเปิดกี่จอก็ได้ โอเคเดี๋ยวก็สอนแค่นี้แหละเนาะ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วย <laughs> น่ารักมากอะ ผมอาจจะทำคลิปไม่ได้บ่อยครับก็คือแบบเล่นร้านเน็ตด้วยไงไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดก็จะอัพลงบ่อยเหมือนกัน มีการ stream สดแน่นอนแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะ stream ยังไงดีจะ stream แบบ stream เล่นอะไรดีนะครับก็คิดก่อน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็เนี่ยได้แล้วมั้งเนาะ โอเค อ๋อแล้ว เนี่ยใส่รหัสใส่เข้าไปแล้วก็ ทำอะไรก็เรื่องของคุณละครับทีนี้ แต่ผมว่าเปิดหลายจอมันก็อาจจะค้างนิดหน่อย สำหรับคอมใครไม่แรงโอเคเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เนี่ย ไว้ใต้ล่างคลิปเลยครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ